สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับจุดประกายความฝันกับงานอาชีพบายครูกบกันนะคะ เรามาพบกับอาชีพง่ายๆ สร้างรายได้กันค่ะ การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไข่ค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ไข่นี่วันนี้ครูกบเอาไข่นะคะ มาเป็น กิจกรรมที่เราจะเอามาสร้างรายได้ง่าย ๆกันนะคะ ไข่เนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ไข่มีโปรตีนนะคะ โปรตีนที่จะช่วยให้ในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพเรามีประโยชน์เกี่ยวกับด้านของโปรตีน มีโปรตีนอะไรบ้างนะคะ มีวิตามินนะคะ วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 นะคะ เวลาเด็กๆเนี่ยไปโรงพยาบาลหรือมีแผลที่เป็นแผลถลอกตกสะเก็ดอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นแผลสดคุณหมอก็จะแนะนำเด็กๆค่ะ ว่าให้รับประทานไข่นะคะ อันนี้คือให้รับประทานทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงเลยนะคะ เพราะว่าทั้งไข่ขาวและไข่แดงเนี่ยจะไปเสริมสร้างโปรตีนนะคะ ให้แผลของเราเนี่ยหายไวยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของไข่แบบง่ายๆให้เด็กๆจำนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าไข่ของเราเนี่ยเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้างนะคะ ไข่ของเรานำไปหาอะไรบ้าง คิดหน่อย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  ติ๊กตอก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  อ่ะ ไม่เฉลยในวันนี้ให้นักเรียนเอาไปคิดต่อนะคะ ว่าไข่ของเราเนี่ยเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้างเดี๋ยวครูกบจะมาขอคำตอบในคลิปหน้ากันแล้วกันนะคะ วันนี้ค่ะครูกบนะคะก็จะนำไข่นะคะ มาเป็นอาหารเมนูหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ใช้ในการที่จะเป็นวิธีการประกอบอาหารด้วยนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าไข่ของเราเนี่ยเอาไปทำเมนูอาหารอะไรได้บ้าง เมนูอาหารต่างๆมากมาย รวมถึงการถนอมอาหารด้วยนะคะ วันนี้ครูกบก็จะมีวิธีการถนอมอาหารเอามาฝากในเรื่องของไข่นี่แหละนะคะ การถนอมอาหารมีประโยชน์อย่างไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ยังไม่ได้ต้องการคำตอบตอนนี้นะคะ ก็ฝากให้ไปคิดเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปหน้าครูกบจะมาถามนะ ประโยชน์ของการถนอมอาหารในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เราจะเอาไข่ มาทำ เมนูไข่เค็มกันนะคะ เดี๋ยวเราก่อนที่เรานะคะจะไปทำไข่เค็ม วันนี้ครูกบก็มีบทเพลงค่ะ ที่จะเอามาฝากนะคะ บทเพลงที่เอามาฝากเอามาเปิดสมอง เปิดตอนเช้า เด็กๆเอาคลิปของคุณครูมาเปิดตอนเช้านะคะ สมองก็เราจะได้ปลอดโปร่งโล่งสบาย เรามาฟังบทเพลงกันนะคะ แล้วก็เพลงนี้เอาไปทำอาหารทำเมนูไข่ของเราก็จะอร่อยไปด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังที่จะฟังเพลง เสียงตอบไม่มีอ่ะขอเสียงหน่อย เรามาฟังเพลงกันนะคะ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงไข่ ฉันคือไข่ ฉันคือไข่ ฉันคือไข่ดูเป็นวงรี ไข่ใบเล็กประโยชน์มากมีโป ตีนชั้นดีที่มีในไข่ ไข่เป็ดและไข่ไก่ใบเล็กใบใหญ่ก็ไม่สำคัญ ประโยชน์ข้างในตัวฉันจะกินทุกวันร่างกายเติบโต ฉันคือไข่ฉันคือไข่ฉันคือไข่ดูเป็นวงรีไข่ใบเล็กประโยชน์มากมีโปรตีนชั้นดีที่มีในไข่ ไข่เป็ดและไข่ไก่ใบเล็กใบใหญ่ก็ไม่สำคัญ ประโยชน์ข้างในตัวฉันจะกินทุกวันร่างกายเติบโต เพลงนี้นะคะขอมอบให้กับเด็กๆเวลาเราจะทำเมนูไข่กันนะคะ อ่ะแล้วเมื่อเราเปิดสมองกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปทำไข่เค็มกันเลย เรามาเริ่มทำไข่เค็มกันเลยนะคะไข่เค็มนะคะตอนแรกเลยเราก็ต้องมาพบกับวัตถุดิบกันก่อนนะคะว่าวัตถุดิบของเราที่จะใช้ในวันนี้เด็กๆจะต้องเข้าไปในครัวนะคะไปสำรวจกันเลยว่าวัตถุดิบที่เราจะเอามาใช้มันมีเพียงพอมีครบถ้วนหรือเปล่าแต่พระเอกของเราที่จะลืมไม่ได้นั่นก็คือไข่ เป็ดนะคะทำไมเราต้องใช้ไข่เป็ดคะคุณครูคะหนูเดินเข้าไปในครัวหนูเจอแต่ไข่ไก่ค่ะคุณครู คุณครูก็จะบอกว่าเราใช้ไข่ไก่ไม่ได้นะลูกให้คุณพ่อคุณแม่ไปหาไข่เป็ดมาให้เราหน่อยนะคะไข่เป็ดเนี่ยจะเป็นไข่ที่มีเปลือกหนานะคะเวลากรรมวิธีในการที่เราจะเอาไปทำไข่เค็มเนี่ยเราจะต้องเอาไข่เค็มเนี่ยไปคลุกกับเกลือหรือว่าไปแช่กับน้ำส้มสายชูนะคะมันจะทำให้เปลือกเนี่ยบางลงแต่จะไม่แตกแต่ถ้าเป็นไข่ไก่ไข่ไก่จะเป็นไข่ที่เปลือกบางค่ะลูกถ้าเราเอาไข่ไก่ไปทำเนี่ยจะทำให้ไข่ไก่แตกตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะรบกวนบอกคุณพ่อคะคุณแม่คะไปซื้อไข่ให้หนูหน่อยนะคะหรือว่าถ้าเรามีไข่อยู่ในครัวเราก็ไปหยิบมาเลยค่ะไข่ที่เราจะใช้ไข่เป็ดวันนี้เราใช้ทั้งหมด5ฟองนะลูกถ้าลูกจะทำมากกว่านี้ลูกก็ไปเพิ่มเอาเนาะอันนี้เราเตรียมไว้นะคะ5ใบนะคะ5ฟองนะคะแล้วก็เกลือนะคะที่จะทำให้ไข่เราเค็มนั่นเองนะคะอันนี้เป็นซองเกลือบ้านๆเลยลูกเดินไปร้านขายของชำก็จะมีขายนะถ้าเป็นซองน้อยๆแบบนี้เราใช้ประมาณ6ถุงนะคะ6ถุงนะคะแต่ถ้าเราใช้เกลือที่เป็นถุงใหญ่เราใช้ถุงเดียวก็พอนะลูกนะต่อไปค่ะก็คือน้ำเปล่าเนี่ยน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละนะลูกนะเราเตรียมไว้นะคะใส่แก้วไว้อย่างนี้นะคะลูกประมาณ5แก้วนะคะหรือว่าถ้าลูกใช้ขันน้ำตักเลยนะคะคุณครูก็ไม่โกรธนะเอาขันตักใส่น้ำใส่เตรียมภาชนะเอาไว้เลยก็2ขันพอเนาะเสร็จแล้วนะคะอันสุดท้ายนะคะเรามี4อย่างเองอันสุดท้ายก็คือน้ำส้มสายชูขวดนะคะน้ำส้มสายชูแบบนี้นะคะคุณครูซื้อมาแล้วก็ใช้ประมาณครึ่งขวดนะคะแต่ว่า ถ้าเราซื้อขวดใหญ่ไม่ได้เราไปเจอขวดเล็กใช้เท่าไหร่ล่ะคะครูก็จะบอกว่าให้ไปเตรียมนะคะใส่แก้วแบบนี้นะลูก ประมาณ3แก้วพอนะคะ เอาละเราเมื่อเรามีวัตถุดิบทั้ง4อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปลงมือทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกค่ะลูกเราก็เอาน้ำนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราขยับขยายนิดนึง เราก็เอาใส่น้ำใส่ลงไปใน ถ้าบ้านมีเตาแก๊สมีหม้อนะคะวันนี้เอามาสาธิตให้ดูก็คือจะใส่ไปในกระทะไฟฟ้านี่เราเอาน้ำนะคะเอาน้ำไปละลายกับเกลือนะคะน้ำ5แก้วนะคะเราใส่ลงไปอันนี้คุณครูใส่ไปแล้วนะคะเสร็จแล้วก็เอาเกลือทั้งหมดนะคะใส่ลงไปเลยเกลือ6ถุงนะคะใส่ลงไปแล้วเราก็ต้มค่ะ ต้มจนกว่าเกลือนะคะจะละลายดีนะคะแล้วก็น้ำเนี่ยร้อนแล้วนะคะเพื่อให้น้ำเกิดความสะอาดและละลายกับเกลือนะคะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆในขณะที่เราต้มน้ำในขณะที่เราต้มน้ำให้เกลือละลายแล้วเนี่ยในส่วนนี้สำคัญค่ะลูกๆจะต้องเอาไข่เป็ดเนี่ยไปล้างนะคะไปล้างทำความสะอาดเพราะว่ามันอาจจะมีขี้เป็ดติดมาจากเล้าเป็ดเนาะลูกเนาะเราก็เอาไปล้างเช็ดให้แห้งเช็ดให้แห้งนะคะแล้วเราก็วางผึ่งลมเอาไว้นะคะให้เปลือกเนี่ยแห้งอันนี้ครูล้างมาเรียบร้อยแล้วนะลูกเราจะใช้ทั้งหมด5ฟองใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะขยับนี้นิดนึงนะลูกนะ ค่ะเราก็จะเอาไข่ที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมจะเป็นกะละมังเป็นชามใบใหญ่ก็ได้นะลูกนะเราก็เอาไข่5ใบเนี่ยใส่ลงไปในภาชนะของเราทั้งหมด5ฟองด้วยกันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตามด้วยน้ำส้มสายชูที่เราเตรียมไว้ใส่ให้ท่วมไข่นะคะแต่คุณครูกะไว้แล้วแหละครึ่งขวดเนี่ยท่วมไข่แน่นอน เมื่อเราแช่ไข่เอาไว้ในน้ำส้มสายชูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะทิ้งไข่เอาไว้แบบนี้นะคะประมาณ5นาที5นาทีนะลูก5นาทีนะคะถ้าเกินกว่านั้นก็ได้นะคะไม่เป็นไรแต่เกินนิดหน่อยแต่เรากะไว้จำง่ายๆครูบอกว่าให้แช่เอาไว้ประมาณ5นาทีนะง่ายดีนะคะ เมื่อ5นาทีผ่านไปนะคะไข่ไก่ของเรานะคะก็จะมีเปลือกที่ นิ่มนะคะเดี๋ยวจะให้สังเกตดูนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะอันนี้คือไข่กับน้ำส้มสายชูนะลูกพอเราแช่ไว้5นาทีนี่เราก็เอาขึ้นมาจากน้ำส้มสายชูเอามาแช่ในน้ำแบบนี้นะลูกนะ5ฟองเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูว่าทำไมเราถึงได้ต้องใช้ไข่เป็ดนะ น้ำส้มสายชูนี้ถ้าเราจะดองเราก็เก็บไว้ก่อนเนาะเราไว้ดองเพิ่มรอบหลังก็ได้นะคะนี่ลูก ไข่ที่เราได้จะได้ประมาณนี้นี่ลูกๆก็เอามือนี่ขัดเลยลูกเห็นไหม เปลือกไข่มันก็จะหลุดเพิ่มออกมานี่เป็นขุยเลยนะคะแล้วก็จะทำให้เปลือกไข่เนี่ยสะอาดมากขึ้นด้วยนะคะ เห็นไหม นี่ เห็นไหมนี่ อ่ะเรามาดูอีกฟองหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่5 นาทีนะลูกประมาณนี้ แล้วก็ทำให้ไข่เราเปลือกสะอาดมากขึ้นด้วยนะคะ แต่เด็กๆต้องเอาไปล้างมาก่อนนะรอบนึงนะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะเราถึงจะเอามาแช่กับน้ำส้มสายชูนะลูก เราก็จะได้แบบนี้ ทำง่ายๆนะคะแล้วก็ เป็นวิธีการถนอมอาหารแล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ประหยัดด้วยนะคะ ไข่เค็มเนี่ยเราสามารถเอาทั้งไข่ ขาวและไข่เค็มไปรับประทานได้ประโยชน์หลายอย่างเลยให้ไปคิดเมนูกันมานะ เอาละ เรียบร้อย ค่ะหลังจากที่เราเอาน้ำส้มสายชูกับไข่ไปแช่รวมกันและเราก็ลอกเอาขุยของที่เปลือกของไข่เป็ดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเราก็จะได้ ตัวไข่ที่มีเปลือกขาวสวยสะอาดแบบนี้เลยอันนี้คือใกล้จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเมื่อเรา ล้างขุยออกเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆหาผ้าหรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะมาเช็ดให้เปลือกเนี่ยแห้งสนิทเลยเมื่อทิ้งไว้จนแห้งสนิทแล้วค่ะขั้นตอนสุดท้ายจำได้หรือเปล่าว่าตอนแรกเราเอาเกลือกับน้ำเปล่าไปต้มไว้นะคะตอนนี้ต้มเสร็จแล้วทิ้งไว้จนเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาน้ำเกลือที่เราต้มเสร็จแล้วเนี่ยมาใส่ไปในภาชนะที่เราจะดองไข่เราเรียกว่าดองไข่กันแล้วกันเนาะ คุณครูก็เตรียม ภาชนะมานะคะเดี๋ยวเราจะดองในโหลกัน คุณครูค่ะก็เตรียมโหลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโหลนี้ก็ใส่ไข่ได้เป็น10ฟองเลยนะแต่วันนี้เราจะมาทดลองนะคะแล้วเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เราดองเสร็จแล้วมันเป็นยังไงพอเราเตรียมโหลแบบนี้โหลเราสะอาดเรียบร้อยเนาะเราเอาไข่ที่ เราทำความสะอาดอะไรมันเรียบร้อยแล้วปุ๊บใส่เข้าไปในโหลเลยค่ะเด็กๆเรียงดีๆนะค่อยๆเรียงลงไปนะคะระวังไข่มันจะแตกนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำเกลือนะคะที่เราต้มแล้วก็จนทิ้งไว้จนเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะเทลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทนะลูก ใช้เท่าไหร่คะครู ท่วมไข่เลยลูก เรียบร้อย นะคะ เราก็เอาน้ำเกลือใส่ลงไปในไข่เรียบร้อยปิดฝาค่ะเด็กๆ ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 15 วันนะคะ 15 วัน 15 วันเนี่ยเราจะได้ไข่ที่เป็นไข่ดาว เราจะรู้ได้ยังไงว่าไข่ตัวนี้ใช้ได้หรือยัง เด็กๆก็เอาไข่อันนี้นะคะ ลองไปทอดดูนะคะ ไปทอดก็จะได้เป็นไข่ดาวเค็มว้ายครูบอกเมนูอาหารของตัวไข่ไปอีกหนึ่งเมนูแล้ว ใครจำได้ก็ต้องจดเอาไว้ด้วยนะคะ กันลืม พอเอาไปทำไข่ดาวเราจะเห็นพอเราตอกไข่ปุ๊บนี่นะคะ เราก็จะเห็นไข่แดงของตัวไข่เป็ดเนี่ยกลมป๊อกแข็งเลยนะคะ แสดงว่าไข่เราใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้น เราก็เอาไข่ตัวนี้นะคะ ที่เราดอง 15 วันแล้วเนี่ยไปต้มค่ะ เราก็จะได้เป็นไข่เค็ม เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เรามาดูกันว่าผ่านไป 15 วันแล้วเนี่ยไข่ของเราจะออกมาหน้าตาแบบไหนค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้กันไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่กับครูกบจุดประกายความฝันกับงานอาชีพบายครูกบในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย